พ่อแม่พี่น้องของเฮาวัดป่าคลองสตงเด้อครับเจ้าบ้านทุกคนมื้อนี้ก็ถือว่า ทอดกฐินซึ่งว่าเป็นสังฆทานเป็นมหาทานอันใหญ่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนเด้อครับร่วมอนุโมทนาบุญนำกันนะครับถ้าได้รับชมนี้ก็กดไลค์กดใจกดแชร์นะครับ ที่แน่ๆกดติดตามต่อไปนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาด ในอนาคตการของผมก็จะได้ ให้กิจ ต่อยอดพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนากับผมก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไป ครับขอขอบคุณนะครับท่านรับชมทุกๆวิวทุกๆแชร์นะครับขอขอบคุณครับ
หารือกับทาง
ก๋วยจั๊บของเจ๊แดงครับ
อ่าผู้เฒ่าผู้แก่นะครับประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงเช้าโมง อ่านะครับ ครับอ่าได้ละครับอ่าทุกทุกท่านนะครับแต่ท่านมีความสุขความเจริญนะครับครับครับ
มีโรงทาน
เป็นเจ้าภาพนะครับผ่าใจร่องนะครับตอนนี้ทางวัดก็ได้จัดเตรียมไว้ให้ท่านบูชานะครับเพื่อ อ่าแห่นะครับอ่าถ้าท่านอยากจะกินข้าวนะครับทางโรงครัว นะครับอ่ารักของวัดเฮาก็จัดเตรียมไว้อยู่ด้านใต้ท้ายนะครับด้านเส้นนะครับจะมีกับข้าวนะครับข้าวสุกข้าวสวยนะครับส้มตำก็มีนะครับอ่าซุปอ่าเห็ดโอซุปไปมันมีซุปหน่อไม้นะครับอาหารอ่าถึงปากของผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่เขาเน้นนะครับในเรื่องอาหารเนี่ยมันแซ่บมันอร่อยนะครับอ่าการเท่านั้นนะครับ
โคศกครับโคศก วัดสตงครับ
จากใส่น้อยนะครับเนาะ
ไอติมมาจากไหนครับเนี่ย
อ่า อ่าลงทานนี่ผู้ไอ้ผู้ใดเป็นเจ้าของโอ้ลงทานอ่าก็ขอบคุณหลายเลยครับเด้ออ่า
โรงทานของแม่ใหญ่หลอดครับ
อ่านะครับอันนี้ก็ลงทานของไอ้ พอคนโอ้ยเจ๊หลอดพร้อมครอบครัว
ไอศกรีม ของใครนะไอศกรีมของใครนะ
เออนะครับ คนเป็นยังไงเนาะครับที่มาอ่าเหตุการณ์นี้นะครับ
ของเจหลอดเจหลอดอ๋อ
ครับมีความสุขยังไง
น่าจะอร่อย
มีความรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมบุญ
นะครับโอ้นะครับนะครับเพิ่นอุ้มยิ้มอกยิ้มใจนะครับเว้าบ่เว้าบ่ออกครับเออเพิ่นดีใจหลายนะ ขนมนะครับจึงไดเนาะพี่น้องทางไกลนะครับที่มากัน โอ้ยอยากถามมาเดเนาะนะครับ วันยับก็ไปหาพี่น้องครับขอให้บุญกุศลส่งนะครับเด้อ ด้วยไอ้การนำของผู้ใดเนาะนะครับแต่ผู้ใดนำทีมมาเนาะ อ่าแม่ต้องไปพอเฉลานะครับเป็นพ่อของไอ้อ่าเป็นเองนะเปื่อนเขานะไอ้เอาเลยพวกนี้
ครับบรรยากาศ
อ่า เอามันใจกับตาหลังของบ้านกันมาแล้วนะครับอันนี้ ขาย
ขอ
ไผ่ทองนะครับ
ลงลงทานครับโอ้ไอ้เรื่อยๆหวานๆนะครับได้มาแล้วถ้วยหนึ่ง
อ่าไผ่ทองจีมครอบครัวกงมี นะครับ อ่าในการนำของคุณพ่อเอ่อวิ่งนะครับและ
ที่ท่าน
เตรียมสถานที่เฮแล้วครับพี่น้อง
ได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้
ใช้เวลาแล้วครับ
ว่าไตละห้าร้อยบาทนะครับขอ
สถานที่ลานกว้างอยู่ครับ
ท่านคุ้มผัดไตไปนำเด้อครับ
ครับออกไปด้านบนนะครับไปด้านบนเลยครับอ่าพุ่งออกไปเลยครับทั้งหมดเลย
ครับ เตรียมแล้วครับ
ผู้ที่เก็บภาพนะครับ ผู้ที่เก็บภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับที่ระลึกใจ อ่านะครับที่ว่าเขาได้มาร่วมกับพวกแห่ ร่วมกฐินนะครับ เชิญครับเชิญครับ เอาไปเริ่ม อ่าอ่าครับ นั่งอย่าใส่ร้องครับผู้อยากเป็นเจ้าภาพนะครับเชิญเลยครับนั่งเลยครับเชิญอีก ก็ครับฝากใจ เอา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 
ตามรอบนะครับ
ตอนนี้นะครับ เรียนเสา
ใจน้องพวกเขาอยู่ทางไหน
อาจจะเป็นเข้าเรียนรวม
พอเหลือไว้ให้หลงหักอยู่บ่น้อ
ได้ครับ
เจ้าไปผู้สาวเจ้าไป
อ่าพูดตั้งไว้ตรงเตาคนครับเออหรือปกติไว้
ตอนความเอาปัดยามขึ้นห้อง
อาจจะฝากลงท่านหรือว่าทั้งโลกว่าทั้งวัดทั้งว่าของเฮาที่มีเสียงดีจากสมุนไพรที่ใดก็ขอขึ้นมา อ่ารวมทอดกฐินกันบ้าน เป็นสังฆทานใหญ่ยังควรถวายต่อตรงแก่พระเดชอุปโลกฐานกรรมคือว่ามันจะมอบให้แก่พระภิกษุผู้ รับรู้อานิสงส์หามาติกาแปดเป็นแล้วต่อไปในส่วนของพระภิกษุสงฆ์ ทั้งหลายที่มีมือกับเฮาในจิตใจ มีการสมาธิทอดกฐินในทาง แรงกายแรงใจนี่ก็ ในเวลาพอสมควรตอนนี้ก็ พุทธศาสนิกชนอะไรยินเสียงนี้แล้วก็ชื่อเสียงคือกล้องละอ่าทั้งพ่อกฐินไปนี่ อ่าปิยมนาโปหลอกเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบ่เป็นผู้หลงหลงลืมเลยก็ว่าบ่เป็นผู้บ้าเป็นบ้องนะครับว่า เอ่อข้อสุดท้ายก็คือสุคติยันติก็คือ ครับผม ครับลำดับต่อไปนะครับเขาพิธีทางศาสนาถือว่าเป็นพิธีอันสำคัญหรือบอก็ผมก็ขอกราบอภัยนะครับผมก็ถือว่าได้ทำหน้าที่ตรงนี้อ่าถือว่าได้เสร็จบริบูรณ์ไปแล้วถือว่าการทอดกฐินเมื่อนี้กับขออนุโมทนาส่วนบุญกับทุกท่านเด้อครับ อ่าท่านที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยถึงดีที่หมายโดยสวัสดิภาพกับผม อ่าถือว่าเป็นตัวแทนทางวัดทางว่าเฮ้านี่ก็ขอกล่าวขอบพระคุณนะครับ ครับขอสวัสดีครับ
ครับคลิปนี้ขอปิดคลิปนี้นะครับพี่น้องฝากกดติดตามช่องหนุมานลุยสวนนะครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบาย